จันเจ้าอย่าไปอนอัวพี่เดือนเด้อ เอาตื่น เจ้าถิ่นเขาจะเช็คอินแล้วลุกขึ้น ไปนอนทำไมนั่นเร็วๆลุกขึ้นเร็วๆ เร็วๆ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 จันเจ้าเขาจะมาแล้วเจ้าถิ่นเขาจะมาแล้วลุกขึ้น สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี บรรยากาศยามเช้าๆนะ นี่ กองดินนะคะที่บ้านดาว ลงให้ลูกๆนะคะเดี๋ยวเราจะปล่อยน้องดาวปล่อยน้องจันเจ้านะคะ มาผ่อนคลายก่อนวันนี้ มาลุ้นกันว่าจะ ระทึกแค่ไหนนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วค่ะตัวแสบของเรา มาแล้วค่ะ ตัวตึงของบ้าน หายแล้ว อันนี้คือตัวตึงของบ้านนะคะ เออ พี่เหลาพี่หลงออกเลยทินจันเจ้าได้นี่ เออ อันนี้คือตัวตึงของบ้านเรานะคะ <laughs> จันเจ้าขอเสียงหน่อย เจ้าขอเสียงหน่อย เจ้าขอเสียงหน่อยผู้ใดไปแล้วเจ้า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  โอ้ สี่สี่สหายของเขา พร้อมกับกองดิน <laughs> พี่เหลาพี่หลงด้วย ปาดจันเจ้าทำไมขึ้นไปสูงจังเลย ให้พี่ดาวเล่นด้วยพี่ดาวเล่นด้วย เอาเจ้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 าจันเจ้าขาพี่ดาวเล่นด้วยลูก เออ กองดินหนูกองดินหนู อะโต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 หลงเหลาหลงเหลาหลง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 เหลา เล่นน้ำกันลูกเล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน พี่ดาวจะพาน้องไปไหน พี่ดาวจะพาน้องไปไหน จันเจ้าติดต่อจันเจ้าติดต่อไปไม่ได้ จันเจ้าติดต่อไปไม่ได้ เออ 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 กองดินมันก็มีหลายกองอยู่นะเจ้า ฮะ กองดินมันก็หลายกองอยู่นะแม่ว่า ไปแล้วเจ้า ลมตะคุกตะข้านโอ้ยสิพาน้องไปใส่ ไปเล่นกองดิน ไปลูกไปไปเล่นกองดินไป ไปนายไป ส่วนของพี่เดือนนะคะ ลาบเป็นหน้ากองไปแล้วค่ะลงให้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะตอนนี้ <laughs> ลาบเป็นหน้ากองไปแล้วจ้า พี่ชายละมุนบอยของเราอะไรที่ไปใส่ กลับบ้านกลับบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้าน พาน้องเข้าบ้าน บ่ยอมดอกเจ้า บ่มีขอไปพาน้องเข้าบ้าน เออ ป้าตูดแม่แป้งตูดน้องดาวตูดน้องจันเจ้า ดูนะ เออ เออ ดูสามแม่ลูกนะคะส่วนพี่เดือนมีพิเศษของเขาแล้วเขาเล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เออ ของพี่เดือนลาบเป็นหน้ากองแล้ว จันเจ้าหาย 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 มวนกรุ๊ปค่ะ สามแม่ลูก เออ เออ เออสองพี่น้องเล่นกันน่ารักมากแป้งท้อย เออ มีความฉุกจังเลย เออ ดูจันเจ้าเล่นนะเออคือคนไม่เคยได้เล่นใต้นี่ละ เออ มีความจุกกับมีความจุกกะ อาจารย์เจ้าขึ้นต่อสิ อาจารย์เจ้าขึ้นต่อสิ ไปแล้ว ไปแล้ว จันเจ้านะคะ ไม่กล้าตกมันเลย กลัวพ่อจับผูกนะคะ ถ้าตกมันพ่อต้องผูกนะคะ ไม่กล้าส่งเสียงร้องเลยค่ะดู เอาหญิงแป้ง เธอใหญ่เราได ดูมาดามของเรานะ โอ้ย เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหน้า เออ แล้วจะถอยเข้าไปทำไมตรงใต้งวงเขาน่ะน่ะ พ่อไม่ต้องใช้รถไถเลยนะคะ ให้สามแม่ลูกดันก็พอ เล่นไผเล่นมันวะเจ้าเอ้ย จันเจ้าไปยัง จันเจ้าไปหาพี่เดือน จันเจ้าอย่าไปอ้อนอัวพี่เดือนนะ จันเจ้าอย่าไปอ้อนอัวพี่เดือนเด้อ พูดน่ะ โอ้ดูตูดสามพี่น้องนะคะดู โอ้ยตูดสามพี่น้องดูค่ะดู ดูความน่ารักของสามพี่น้องนะคะ คุณชายละมุนบอยของเรากินอย่างเดียว โอ้ยเป็นภาพที่น่ารักนะคะหาดูได้ยากนะคะ เออ เด็กแลนมาบอกแม่พี่เดือนกับมาพี่เดือนกับมา พี่เดือนกับมาแม่พี่เดือนกับมาเบิ่งแลนไปแลนมาวิ่งไปวิ่งมาเพื่อจะฟ้องแม่แป้งนะ เออ ให้พี่เดือนเล่นน้ำลูกกับพี่เดือนเล่นน้ำ พี่เดือนเล่นด้วยครับ
เดินหายตรงมันแล้ว
พี่เดือนอ่าน้ำมันไม่ไหลแล้วนะคะ
โฟกัสที่ผม
โอ้แม่แป้งคักกว่าพี่เดือนเด้อบัดใดเบิ่งนมเพิ่นสีกลางๆ ดูนะดูดูนมแม่แป้งตั้งเต้าเบ้อเลอเลย อันนี้คือพี่ชายคนโตของบ้านนะคะ พี่ชายละมุนบอยของบ้านนะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีค่ะ